สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ในคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับหัวข้อนะคะ ใครที่คิดถึงคุณนะ ในเวลานี้นะคะ ที่เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ก็ในช่วง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลย ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะไพ่มีขึ้นพลังงานสิบเหรียญนะคะ มีพลังงานราชินีถือเหรียญเนาะ The Hermit ค่ะ มีพลังงานหกดาบนะ แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญนะคะขึ้นมาเนาะ ภาพรวมพลังงานของชาวธาตุน้ำนะในเวลานี้นะคะ มันมองว่าน่าจะอยู่ในจุดที่กำลังมีการที่จะ support ในเรื่องบางเรื่องเนาะ คือตัวคุณน่าจะมองหาความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อ support กันได้นะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นพลังงานในรูปแบบของการที่คุณคุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองด้วยนะ เออเหมือนรู้สึกว่า The Hermit ขึ้นมาเนี่ย ชาวธาตุน้ำคุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแบบว่าคุณตกผลึกกับตัวเองอะว่าว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวคุณต้องการ อะไรเป็นสิ่งที่โอเคสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ในแง่มุมของปัญหาอะไรต่างๆเหมือนว่าคุณ plan ว่าอยากที่จะ move on จากสิ่งเหล่านั้นเนาะ plan ในการอยากที่จะไปต่อนะคะ แล้วก็มันมีในเรื่องของการเติมเต็มความรู้สึกนะคะ พลังงานสิบเหรียญขึ้นมาเนาะ เรื่องของการเติมเต็มความรู้สึกการต่อยอดเรื่องความมั่นคง แล้วก็พลังงานที่เป็นอย่าง The Hermit ที่ขึ้นมาเนี่ย มันมองว่าเอ่อเป็นพลังงานที่คุณได้ใช้เวลากับสิ่งที่สนใจ อย่างเช่นการเทคคอร์ส การศึกษา การศึกษาในสิ่งที่คุณสนใจอย่างจริงจัง เช่นสมมติว่างานอดิเรกนะ เออ งานอดิเรกที่คุณให้ความสนใจนะคะ คุณ คุณก็จะแบบว่าศึกษาอย่างลงลึกอะ เออ หรือว่ามีกิจกรรมอะไร หรือว่าเป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่า เออ อยากที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม คุณอาจจะลงเรียนคอร์สสั้นๆ หรือว่ามีเกณฑ์ที่บางคนก็จะมีการศึกษาคอร์สระยะยาวนะคะ หรือเรียนต่อก็มีนะ ภาพรวมพลังงานมันมีจุดที่คุณโฟกัส แล้วก็มีช่วงเวลาที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ มันมองว่าคุณตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับความรักที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ ให้ความปลอดภัยใจฟูแบบ เป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ที่มันโอเค แล้วก็ดีต่อใจจริงๆ ประมาณนี้ในในส่วนของพลังงานที่ขึ้นมานะคะ อืม มนมองว่าถ้า พลังงานที่เข้ามาในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ย ถ้าเป็นการค่อยๆมา support ความรู้สึก support ในเรื่องที่คุณอยากทำมนว่ามันมันน่าจะไปต่อกันได้แบบ ยาวๆเหมือนกัน อืม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ ราศีพิจิกนะคะ จะเป็นอย่างไรอีกบ้างเนาะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ มีขึ้นเก้าถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า สิบไม้เท้า The Tower แล้วก็ The Star นะคะ ในส่วนของพลังงานที่ขึ้นมาในตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่า เออ มัน มันมีพลังงานความสุข พลังงานความพึงพอใจของตัวคุณเองอยู่นะ มี The Star นะคะ การที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นกระบวนการปรับนู่นนั่นนี่เนาะ ของการ healing นะคะ ของการปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจ ให้เราอยู่ในภาวะของจิตใจที่มีความพร้อมมากขึ้นนะ กับการมีความรัก นะคะ หรือว่าการมี ความสัมพันธ์เนาะที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็มนรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะโดดเด่น มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นที่น่าจับตาของหลายๆคนนะคะ มีคนให้ความสนใจในตัวคุณเยอะ บางคนอาจจะทำงาน ในด้านของการสื่อสารออนไลน์นะคะ แล้วก็ ในช่วงเวลานี้มนมองว่าน่าจะ เป็นช่วงที่คุณมีชื่อเสียง เออ เป็นช่วงที่คุณมีชื่อเสียงจาก การทำงานในส่วนนี้เนาะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมา พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมนมองว่าในในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะกำลังที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งใหญ่นะคะ เรื่องราวที่เซอร์ไพรส์ หรือมันมีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดอะ เหนือความคาดหมายนะคะ แล้วก็ มีเหมือนการประเมินการดู การ พยายาม ความพยายามแบบ อย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะ ไปถึงเป้าหมาย หรือว่าหนทางที่ได้วางไว้นะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมานะ ก็รู้สึกว่าน่าจะมีแนวทางของการที่มี passion และอยากจะ ไปต่อในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ ลักษณะพลังงานนะ คือมันรู้สึกว่าคือในเวลานี้อาจจะแบบต้องอาจจะมีเหมือนกับความเครียดความกดดันอะเออเข้ามาทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกว่ามันมันกังวลใจได้เหมือนกัน หรือว่าในตอนนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะค่ะของชาวธาตุน้ำอาจจะอยู่ ภายใต้แรงกดดันต่างๆก็ได้ มันมีความเครียดมีความกดดันเป็นพลังงานที่ ขึ้นมาอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ โอกาสพลังงานที่ขึ้นมาก็เป็นในเรื่องของ พลังงานความสุข เออ ที่มนรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะพึงพอใจในในช่วงเวลานี้แหละกับกับสิ่งที่เป็น แล้วก็ มี passion กับการใช้ชีวิตเพื่อที่จะได้มุ่งหน้าไปสู่ที่เป็นจุดที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้เนาะ แต่บางคนอะมนรู้สึกว่าคุณมีชื่อเสียงมากขึ้นจริงๆในในช่วงเวลานี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ไปกันต่อว่าพลังงานนะคะ พลังงานของคนที่เขาอยากที่จะกลับมานะ คนที่คิดถึงคุณมากเนี่ยอยากที่จะกลับเข้ามาในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้เขาเป็นใคร นะคะ พลังงานขึ้นมามีราชินีถือไม้เท้านะคะ มีพลังงานสี่ถ้วยนะ เก้าไม้เท้านะคะ มีพลังงาน Wheel Fortune นะคะ แล้วก็มีไพ่เดทขึ้นมานะจ๊ะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มนมองว่าอยู่ใน step อยู่ในช่วงเวลาของการ เปลี่ยนแปลงเนาะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง เป็นจังหวะของการ เปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างเนาะ เหมือนเขารอจังหวะเวลาด้วยค่ะ ในการที่จะ เข้ามานะคะ สำหรับคนคนนี้นะ แล้วก็เรารู้สึกว่าอย่างไพ่เดทขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็นในแง่มุมของ ความรู้สึกว่ามันมีการแบบ rebirth เกี่ยวกับพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า พลังงาน เก้าไม้เท้า พลังงานเก้าไม้เท้าขึ้นมามนมองว่าน่าจะ อยู่ในสถานการณ์ของการประเมิน การส่อง การมอง ดู ความสัมพันธ์อยู่เนาะ เหมือนตัวเขาเนี่ยน่าจะในตอนนี้นะ ถ้าถามมนมนว่าเขาส่องคุณอยู่ เป็นคนที่กำลังมอง กำลังส่อง กำลังประเมินดูความสัมพันธ์อยู่นะคะ ว่า เออ จะไปในทิศทางไหน จะเข้ามาในรูปแบบไหนยังไงนะ แล้วก็ พลังงานเหมือนอาจจะเป็นคนที่คุณ รู้สึกว่าไม่ไม่ได้โฟกัสอยู่ในเวลานี้ก็ได้ เออ แล้วก็มันมีในเรื่องของ passion อ่า มนว่าเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะกับการทำงาน การสร้างความมั่นคงหรือว่าการต่อยอดในในเรื่องราวของการงานที่ดีให้กับตัวเองค่ะ เป็นคนทำอะไรจริงจังมุ่งมั่นเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งนะ เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่รู้จักในการบริหาร จัดการเรื่องราวต่างๆในในชีวิตอะนะคะ รูปแบบที่มีการแสดงออกมามันมองว่าเออมันอยู่ในจุดที่แบบ สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นในลักษณะ พลังงานของ โอกาสทางความรักเนาะ มี passion มีพลังงานในในความรู้สึกนะคะ อืม บางคนเป็นคนเก่าของคุณ <laughs> นั่นแหละ ตาม topic นั่นแหละนะ บางคนเป็นคนเก่าๆอะนะคะ ที่เคยจบ เคยแยกย้ายกันไปนะ ตาม topic เนาะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการที่จะกลับมานะคะ พลังงานคนเก่าขึ้นมาชัดนะ แล้วก็มนว่าเขาเหมือนรอจังหวะ เวลาค่ะ รอการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ใน step แล้วก็ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ ถ้าถามในในช่วงนี้มนว่าเออมันเป็นในเรื่องของ passion แหละ เป็นในเรื่องของความรู้สึกแล้วว่าเออเรายังไงเราจะไปใน step ไหนต่อยังไงต่อนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ มีพลังงานสี่ถ้วยนะคะ อ่ะมีพลังงานสี่ถ้วย อืม รู้สึกว่าในตอนนี้คุณคุณไม่ได้คิดว่าเป็นคนนี้อ่ะเออแบบคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสมากหรือคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาไม่น่าจะ สนใจหรือเขาไม่น่าจะคิดว่าอยากที่จะกลับเข้ามาหรอกอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานมันเหมือนกับการไม่ได้โฟกัสอะ ประมาณนี้อะ การเพิกเฉยอืมเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเป็นยังไงมันมองว่าคนคนนี้ถ้าในเวลาเนี้ยส่องคุณอยู่นะ เออในเวลานี้ส่องชาวธาตุน้ำอยู่นะจ๊ะ ดูเพิ่มเติมสิไพ่ขึ้น The Moon นะคะมีพลังงาน หนึ่งเหรียญเนาะมีพลังงานอัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงาน The Sun ก็มีสองถ้วยนะคะขึ้นมาเนาะ เป็นบรรยากาศที่มนมองว่าเขาน่าจะอยากเข้ามาเริ่มต้นความรู้สึกเนี่ย น่าจะ รู้สึกว่าคุณคือโอกาส คือโอกาสทางความรักที่ใช่โอกาสที่รู้สึกว่าเออมันมันแมทชิ่ง มันมีอะไรที่ เป็นโอกาสซึ่งกันและกันเป็นโอกาสของเขาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ในส่วนของพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นลักษณะรูปแบบนี้หรือว่าตรงนี้คือ โอกาสทางความรัก อ่า The Sun ขึ้นมา โอกาสทางความรักทางความรู้สึกการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ ทิศทางพลังงานที่เรารู้สึกว่าเออมีคนที่เขาอยากจะเข้ามาเริ่มต้นอะไรกับคุณเนี่ยนะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เขาคิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณไพ่ขึ้น พลังงาน The Moon ขึ้นมานะคะ มีคนที่เขากังวลแล้วก็รู้สึกว่า คิดมากนะคะกับกับเรื่องของคุณนะ ในส่วนของพลังงานที่ขึ้นมานะคะมนมองว่า ก็อยู่ใน step หรือว่าอยู่ในจุดที่ เป็นเป็นโอกาสทางความรักที่เราเราต้องต้องใช้เวลาเออต้องใช้การแบบ ให้เวลานะคะ เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆ มันเป็นการเริ่มต้นนะคะ คือเขาอยากมีโมเมนต์ อยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณนะคะ มีคนเขาอยากออกเดทกับคุณนะ อยากใช้ช่วงเวลากับคุณให้มีแบบช่วงเวลาที่มันเป็น sweet time romantic time นะคะ แล้วก็มีคนที่เขาจะมาหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยจ้า ที่ที่เห็นขึ้นมาตอนนี้นะ มนว่าเขาเขาก็มาแบบชัดเจนนะ เราไม่ต้องเดาอะไรให้มากมายว่าเออมาทำไม มายังไง ต้องการอะไรนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของแนวโน้มแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ใน แนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานสามเหรียญเนาะ มีห้าดาบนะคะ มีพลังงานสามถ้วยนะ เจ็ดไม้เท้า แล้วก็มีสี่ไม้เท้านะคะ ในสเต็ปตอนนี้มนว่าเป็นการเริ่มต้นมากกว่า ถ้าช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ย การเป็นกัลยาณมิตรเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนค่อยๆขยับนะคะ มีการพัฒนาได้สามเหรียญขึ้นมาเนาะ ในการเป็นที่ปรึกษาในการเป็นเพื่อนค่อยๆขยับ ในรูปแบบของความสัมพันธ์กันไป อืม เพื่อที่จะ ต่อยอดหรือว่าพยายามไปสู่ความมั่นคงนะคะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนาะ อันนี้รูปแบบพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปดูในส่วนของคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นหนึ่งไม้เท้านะคะ มีพลังงานสองไม้เท้า มีพลังงานสิบไม้เท้านะคะ หกถ้วย แล้วก็มีพลังงานสิบถ้วยเนาะ บรรยากาศพลังงานที่ขึ้นมามนมองว่าเออคุณไม่ต้องกังวลอะไรมาก ไม่ต้องเครียดกดดันอะไร มนรู้สึกว่าคุณมีโอกาสของความรักความอบอุ่นใจ ความสุขสมหวังอะ เออ ที่ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ คือมีพลังงานของคนเก่าๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีพลังงานใหม่ๆ เข้ามาหาคุณด้วย เออ อาจจะหนักใจตรงประมาณนี้แหละ ก็ค่อยๆคิดไป เรารู้สึกว่า ท้ายที่สุดอะมันจะเป็นพลังงานที่คุณแฮปปี้นะ มันไม่ได้ดูว่ามีพลังงานด้านลบอะไรขึ้นมา มากมาย แค่ความเครียดความกดดันกับความพยายามกับเป้าหมายของเราเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้เลยมองว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีต่อใจคุณแหละในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ เรามาดูลัคนาราศีกัน กันนะคะ กรกฎ กุมจ้า แล้วก็มีนนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นพลังงานภาพรวมเนาะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ